สวัสดีครับทุกคนทำงานกับเที่ยวเรื่องเดียวกันครับวันนี้ข้ามโป๊ะพระประแดงฮะ นี่ยังให้บริการอยู่ จริงๆแล้วก็ข้ามโดย ใช้สะพานภูมิพลนู่นก็ได้ นะฮะ ข้ามผ่านทางสะพานภูมิพลไปก็ได้แต่ว่า ข้ามโป๊ะก็สะดวก เนี่ยข้ามตรงนี้ ไปพระประแดงตรงข้างในแล้วเราจะไปบางกระเจ้าผมจะไปทำงานที่บางกระเจ้า ที่ดินพระประแดงข้างในนู้น ฝั่งนู้นก็ เป็น โป๊ะเราก็ข้ามตรงนู้นฮะสถานีตำรวจ ตรงนู้นครับผม ใช้เวลานิดหน่อย ตรงนี้ ใคร นั่งก็สะดวกก็ขับรถขึ้นไปส่วนมากเดี๋ยวเหลือนี้ก็เหลือแต่มอเตอร์ไซค์ครับ ส่วนสะพานภูมิพล ที่เห็นไกลๆอยู่ตรงนู้นก็เป็น สะพานที่จะข้ามไป เส้นพระรามสอง มาจากสมุทรปราการ นี่ฮะ ออกจากท่าเรือพระประแดงแล้วครับ อันนี้ครับ ค่าโดยสารก็ยี่สิบห้าบาทครับ ออกมาแล้วครับ ที่เราเห็นก็สะพานภูมิพลหนึ่งและสะพานสะพานภูมิพลสองฮะ ลงไอ้คลองลัด เรือลำหมายเลขเก้าครับ แป๊บเดียวมาถึงแล้วครับ นี่ เดี๋ยวเขาจะหันหัว เข้าไปหา ตรงไอ้โป๊ะที่จอด โอเคครับยี่สิบห้าบาทครับ ผ่านมาตรงนี้ เนี่ย แป๊บเดียวถึงครับหันหัวเรือเข้าแล้ว โอเคครับเพื่อนๆ นี่ ดูครับ ครับนี่ก็ทยอยขึ้นแล้วครับ ข้างหน้าก็คือสน.พระประแดงฮะ มันก็ย่นระยะเวลาเยอะเลยครับถ้าเรามาอย่างนี้ โอเคครับเพื่อนๆทำงานกับเที่ยวเรื่องเดียวกันครับบ๊ายบาย